ผลฟุตบอลที่น่าสนใจประจำคืนวันพุธที่ สิบสาม ธันวาคม คริสตศักราช สองพันยี่สิบสาม มีดังต่อไปนี้ ผลฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก อาร์ บี ไลซิก ชนะยังบอย สองหนึ่ง เซเวนาสเวดา แพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้ สองสาม ปอร์โตชนะ ชัคตาร์โดเนต ห้าสาม ดอร์ทมุนด์เสมอ ปารีสแซงต์แชร์แมง หนึ่งหนึ่ง รอยัลอันเวิร์ป ชนะบาร์เซโลนา สามสอง แอตเลติโกมาดริดชนะลาซิโอ สองศูนย์ นิวคาสเซิลยูไนเต็ดแพ้เอซีมิลาน หนึ่งสอง เซลติก เอฟซี ชนะ เฟเยนูร์ด สองหนึ่ง ผลฟุตบอลอังกฤษแชมเปี้ยนชิพ นอริชซิตี้ชนะเชฟฟิลด์เวนส์เดย์ สามหนึ่ง เลสเตอร์ซิตี้ชนะ มิลวอลล์ สามสอง โคเวนทรีซิตี้เสมอเซาแธมป์ตัน หนึ่งหนึ่ง คาร์ดิฟซิตี้แพ้เบอร์มิงแฮมซิตี้ ศูนย์หนึ่ง ควีนพาร์คเรนเจอร์เสมอ พลีมัธอาร์ไกล ศูนย์ศูนย์ มิดเดิลสโบรแพ้ ฮัลซิตี้ หนึ่งสอง ผลฟุตบอล เอ เอฟ ซี คัพ สตาเลียน ลากูน่า เอฟ ซี แพ้ เซ็นทรัลโคสต์มารินอส ศูนย์สาม เตเลงกานู เอฟ ซี ชนะบาหลียูไนเต็ด สองศูนย์ ผลฟุตบอล เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีก โยโกฮาม่า เอฟ มารินอส ชนะ ซานตงไทซาน สามศูนย์ กายา เอฟ ซี แพ้ อินชอนยูไนเต็ด หนึ่งสาม ยองบุกฮุนไดมอเตอร์ ชนะ แบงคอกยูไนเต็ด สามสอง ไลออนซิตี้เซลอน เอฟ ซี แพ้ คิชี ศูนย์สอง ผลฟุตบอลอังกฤษ เอฟ เอ คัพ สต็อกพอร์ตเคาน์ตี้ แพ้ อันเดอร์ช็อตทาวน์ ศูนย์หนึ่ง ผลฟุตบอลอินโดนีเซียลีกาหนึ่ง เปอร์เซบายา สุราบายา เสมอ เปอร์ซิสโซโล หนึ่งหนึ่ง ผลฟุตบอลอินเดียซูเปอร์ลีก เชนไนยิน เอฟ ซี ชนะ แบงกาลู เอฟ ซี สองศูนย์ ผลฟุตบอลสโลวีเนียลีกาหนึ่ง เอ็น เค โลกัสกาแข่งกับ เอ็น เค อลูมินิช เลื่อนการแข่งขัน เอ็น เค เซลเย่ แข่งกับโคเปอร์ เลื่อนการแข่งขัน ยูฟ่าเยาวชนลีก อาร์บีไลซิก ยู สิบเก้า เสมอยังบอย ยู สิบเก้า ศูนย์ศูนย์ ผลฟุตบอลสวิสซูเปอร์ลีก เอฟ ซี วินเทอร์ทัวร์ชนะ เอฟ ซี ซูริก สองหนึ่ง ผลฟุตบอลญี่ปุ่นหญิง เอ็มพาวเวอร์เมนลีก ไอแน็กโคเบะ เลโอเนสซาหญิง เสมอ โอมิยะ อาดิยาเวนตุสหญิง หนึ่งหนึ่ง ผลฟุตบอลเช็กเฟิร์สลีก เอฟ เค มาลาดาโบเลสลาฟ เสมอ เอ็ม เอฟ เค คาวีนา สองสอง ไดนาโมเซลเก บูเดโจวิส แพ้ เอฟ ซี อาลาเด็ก คาโลเว ศูนย์สอง โบฮีเมียน หนึ่งเก้าศูนย์ห้า เสมอ สโลวาน ลิเบอเล็ก ศูนย์ศูนย์